ไม่มีอะไรใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่
เดี๋ยว เปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยพี่มันไม่
ไม่สูงไม่สูง
มีคนน่ะ เฮ้ยพี่คะเถอะ
มันล็อกอยู่ ประตูล็อกอยู่
มันไม่ใช่แล้วพี่ประตูล็อกอะ
ผีหลอก
พี่ก๊อฟมันคืออะไร อันนี้รถใครคะ พี่ก๊อฟรถใคร มีช่างเปล่าอะ
ไม่มี
พี่ก๊อฟ เจ้าของรถไม่อยู่ด้วย
เราไม่อยู่ด้วย
พี่ก๊อฟคะอันนี้รถรุ่นอะไร
เขาน่าจะมีกุมารอยู่รถ
อ๋อ โอ้ยยกมือไหว้เลย
วันนี้แอนมาสัมภาษณ์อย่างเดียวนะคะไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย โถพี่ก๊อฟเล่นน้องแอนสลอดเลยนะจะวิ่งกลับบ้านแล้วด้วยเอาเรื่องจริง
คิดว่ามีกุมารใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ ก็คือยืนอยู่นอกรถแล้วก็ติดเครื่องได้ แบบว่าเหมือนผีหลอกอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวดูนะ อ้าว ติดสิลูก อ๋อ <laughs> เกือบโดนเล่นซะแล้ว
พี่ก๊อฟ จะวิ่งกลับบ้านแล้วเรื่องจริงอันนี้คือดีนะที่บาสมาเฉลยคือใช้รีโมทคอนโทรล
ใช่ค่ะ
ในการสตาร์ท
ใช่
แล้วก็
ไม่มีผีที่นี่ไม่มีผีผีไม่ดุอ่ะดับเครื่อง
ดับเครื่อง เลย หลอนโย
อ่า
โอ้ยค่อยยังชั่ว
เขายังชั่ว
รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไร
ใช่
ในตัวเครื่องไม่ได้มีอะไรเลย
ใช่
แค่ใช้ นี่
รีโมทอืม
ใจรีโมทพี่ก๊อฟนะพี่ก๊อฟนะเดี๋ยวเจอกันในวันงาน คันนี้ทำอะไรไปบ้าง
คันนี้มาทางหนูนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะก็มีแค่ remap แล้วก็มีใส่หมวก แล้วก็มีเดินท่อขึ้นสองข้าง
อันนี้คือรถรุ่นอะไร
เออเป็นฮีโน่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง E13
E13
ใช่เป็นมาจากญี่ปุ่นเลย
อันนี้มาจากญี่ปุ่นนี่คือเครื่องกี่สูบ
หกสูบเนี่ยเครื่องเดิมมาเลย
6 สูบ อันนี้คือเครื่องเดิมเลยก็แค่มี
ใช่มาเลย
remap
ใช่
แล้วก็
เพราะว่าญี่ปุ่นอ่ะเขาจำกัดความเร็ว
ค่ะ
จะวิ่งได้แค่อยู่ประมาณ90ก็รถก็จะเหยียบไม่ออกแหละเราก็มาปลดล็อก
แล้วพอเรามาปลดล็อกเนี่ยเรามีการปลดล็อกแล้ว map เข้าไป
ใช่เพิ่มนิดหน่อยก็คือเอาเป็นว่าลดน้ำหนักขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้คือต้นดี
วิ่งได้เท่าไหร่ตอนนี้ ต้นดี
ออกคือแบบ
น้ำหนัก ประมาณคันนี้ประมาณสักเท่าไหร่หัวลากขนาดนี้
ตัวเปล่านี้ น่าจะอยู่ประมาณ7ตันถึง8ตัน
7 ตัน
ใช่หัวเปล่า
หัวเปล่าอย่างเดียวนะ
ใช่
คือยังไม่พ่วงยังไม่มีลูก
ใช่
โอ้โห7 ตัน ที่บอกว่าต้นดี
ก็คือปกติน้ำหนักมันเยอะแล้วมันก็จะอืด
ต้นจะอืดมาก
ใช่
พอ remap เข้าไปหัวมันก็จะเร็วขึ้น
ใช่
map ไปแล้วจาก90ตอนนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่
โหตอนนี้เหรอตอนนี้ วันนั้นออกไปลองได้ประมาณ104ไม่ขาดอ่ะ
104
ญี่ปุ่น
<laughs>
ไหนบอกว่าแค่
ตกใจ
ปลดที่แรกอันนึกว่านิดเดียว
แค่ปลดนิดเดียว
ที่พูดเนี่ยได้นิดเดียวเต็มที่จะให้แค่
ก็มาถ้ามาที่นี่นิดเดียวไม่ได้อ่ะ
110
อืมไม่ได้
104นิดเดียวคือ104
ใช่
แล้วถ้าจัดเต็มนี้เท่าไหร่
จัดเต็มต้องมี108 up สตาร์ท up step ไปเลยต้อง up step
ด้วยงบ
ด้วยงบบอกคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะห้องเครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยแค่เก็บสวยเก็บโล่งเพราะว่าด้วยที่แบบเขาว่าเป็นเครื่องใหญ่อยู่แล้ว
แค่ ค่ะ
คือแรงม้ามันเยอะอยู่แล้วมันออกตัวดีอยู่แล้วเพียงแค่เราปลดล็อกเพิ่มไปนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ที่เราทำรวมแมปที่เราทำไป
ก็รวมแบบที่เราทำก็ remap รถใหญ่อย่างนี้อยู่ประมาณหมื่นนิดนิด
หมื่นนิดๆโอ้โหถ้าหมื่นนิดๆจาก90เป็น104มาเลยรีบมาให้ไวเลย
<laughs> ต้นดีไม่กินน้ำมันไงไม่ต้องขยี้คันเร่งอยู่
นี่
คันนี้ก็จะนี่เป็น ขากระจกรุ่นเนี้ย
ค่ะ
คือเขาเป็นตรงรุ่นจะเป็นปรับบานไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกับรุ่นเล็กอย่างเงี้ย
เหมือนกันเลยอันนี้ก็คือปรับไฟฟ้าเหมือนกัน
เหมือนกัน ใช่แล้วก็จะเป็นหมวกแก๊ปคาร์บอนจากทางเรา เป็นงานแบรนด์เราเองเลย
ค่ะ
ก็
นี่
สามารถใส่ได้ทุกรุ่นฮีโน่นี่มี3รุ่นก็คือเป็น ซีรีส์7คือ S700 ตัวนี้แล้วก็มีเป็นวิกเตอร์ก็เป็นตัวนู้น10ล้อแล้วก็จะลองมาเป็นตัวนี้คือเล็กสุด
สามารถสั่งแล้วไปติดตั้งที่บ้านเองได้
ได้ค่ะมีทั้งหมด3รุ่นแจ้งรุ่นมาได้เลยสามารถ ส่งได้ติดตั้งเองได้
อยากดู
มาที่อู่ติดฟรีอยู่บ้านส่งฟรี
อ๋ออยู่บ้านส่งฟรีด้วยเอามาถ้าอยากได้ inbox เข้ามาเลย
ได้ค่ะ ก็ทางนี้ก็นี่จะเป็นนี่ หม้อพัก
อันนี้เขาเรียก
หม้อพักสแตนเลส
อันนี้แหละ
แปดเหลี่ยม
เขาเรียกว่าเป็นตัวดึงดูดที่เวลาหัวลากนี่ต้องมีนะ
ต้องมี
ต้องมีนะแล้ว
คือด้วยที่แบบว่าแปดเหลี่ยมเนี่ยมันยังไม่มีใครทำ
ค่ะ
คือปกติก็จะเป็นกลมๆ
เป็นกลมๆแล้วก็สูงขึ้นไปเลยแล้วปลายเขาจะมีปลายไปตรงกับปลายโค้งถูกไหม
มันธรรมดาไป ใช่มันธรรมดา ใช่ค่ะแต่นี่เป็นปลายตัดเพราะว่าชอบแนวยุโรป
คือเราชอบปลายตัดไปเลย
ใช่ชอบแนวยุโรปแล้วเราก็จะมีฝาทางด้านบนกันน้ำฝน มันไหลลงมา
อ๋อเพราะเราตรง
ใช่
เราก็เลยมีฝา
ใช่
แล้วอย่างนี้เวลาวิ่งทำไงอะกับฝา
ก็เวลาติดเครื่องแล้วมันก็จะ เปิดตามเราเร่งเลย
ไหนๆก็อยู่ที่มือแล้ว อยากเห็น
อยากเห็น
ตั้งแต่เมื่อกี้หลอนไปอยู่พักนึงไม่หลอนละเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยได้พาไปดู
ถ้าอยากจะเห็นหัวลากคันนี้นะแล้วก็รถบรรทุก6ล้อ8ล้อ10ล้ออุ้ยอีกเยอะแยะมากมายยังมีอีกหลายสไตล์มีหลายแบบที่สวยๆแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
วันงานไปไหมกับงาน GT Truck Fest
ไปแน่นอนจะไม่มีพลาด ไม่พลาดเลย
ได้ข่าวเมื่อกี้แบบแง้มมามีโปรโมชั่นจากทางร้าน
เอามีแน่นอนมีแน่นอนถ้าใครแบบว่าเจอกันในงานแล้วเข้ามาทักทายกันพูดคุยกันตกลงปรงใจเอาพี่วางมาจำอาจจะมีโปรโมชั่นแถมมีส่วนลดอะไรอย่างนี้แต่เราไม่บอกว่าเป็นอะไร
อุบไว้ก่อนอย่าเพิ่งบอกให้ไปเจอกันในงาน
อุบไว้ก่อน ใช่
GT Truckfest พลาดไม่ได้แล้วนะอันเนี้ยพลาดไม่ได้จริงๆเลยไปนะ
ไปค่ะไปแน่นอนเราสัญญา
เราสัญญาแล้วนะ จับมือ
จับมือ
นี่
รัก10 ล้อต้องรอ10 โมงแม่คิ้วโก่งขวัญใจ10 ล้อ